ค่ะแต่ของน้องขวัญข้าวอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องขวัญข้าวนะคะอยู่ที่ Snowman ค่ะ นี่แล้วน้องขวัญข้าวนะคะ ก็ได้ปั้นมนุษย์หิมะนะคะนี่ค่ะ เป็นก้อนเลยนะคะ อุ้ยแตกแล้ว
หนาวไหมลูก
หนาวมากเลยค่ะที่นี่นะคะ เมื่อกี้เพิ่งกินไอติมมาค่ะ
เย้
เป็นไอติมแบบแท่งๆนะคะ
จะไปไปบังน้องทำไม
ของญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ญี่ปุ่นนะ เมื่อวานก็ได้เจอกันแล้วใช่ไหมที่ดิสนีย์จำได้เปล่า แต่ตอนนี้นะคะน้องขวัญข้าวนะคะกำลัง ปั้นมนุษย์หิมะค่ะ
ใส่แว่นด้วยค่ะน้องหิมะตั้ง
แต่ปั้นใหญ่ไม่ได้ เพราะว่าน้องขวัญข้าวไม่เคยปั้นมนุษย์หิมะ นะคะ เตอร์นี่มากวนทำไม
ใส่แว่นค่ะ
แล้วก็อย่าลืม อย่าลืมติดตามน้องขวัญข้าวด้วยนะคะ
น้องขวัญค่ะ
แล้วก็ น้องขวัญข้าวนะคะจะปั้นทีมนุษย์หิมะให้ดู นี่นะคะ แค่ต้องเอาประกบกันให้นะคะ ให้มันเป็นรูปอะไรก็ได้ค่ะ อย่างที่คุณต้องการนะคะ
แค่นี้ก่อนนะคะหมาหนาวมือนะคะลูก
เอา บ๊ายบายค่ะ